ขอให้มีแสงสว่าง เมื่อราตรีเริ่มมาถึง ฉันก็ทำเช่นเดียวกับที่คุณทำ คือฉันเปิดไฟ ซึ่งช่วยให้ฉันสามารถทำงานต่อไปได้ เพราะการดำเนินต่อไปในความมืดมัว โดยปราศจากแสงสว่างนั้น จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากอย่างมาก ไม่ว่าฉันจะทำอะไรอยู่ก็ตาม นี่คือบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ เช่นเดียวกับที่เราต้องการแสงสว่าง เพื่อขับไล่ความมืดในยามราตรี เราเองก็ต้องการแสงสว่างที่สมบูรณ์แบบของพระคริสต์เพื่อมองเห็นชีวิตของเราอย่างชัดเจนเช่นกัน เมื่อสถานการณ์ดูยุ่งยากจนคุณไม่เห็นทางออก ให้ขอพระเยซูทรงส่องสว่างบนเส้นทางของคุณ ดังคำกล่าวที่ว่าเรารับใช้พระเจ้าผู้ทรงมีทางออกที่สร้างสรรค์สำหรับปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้ พระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง เป็นผู้ทรงสร้างสรรค์ พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างที่แท้จริง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นประทีปของข้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบเก้า พระเจ้าจะทรงส่องสว่างในใจของคุณ และเปิดเผยทางออกสำหรับทุกสถานการณ์ และปัญหาที่คุณมี ดังเพลงคลาสสิกเพลงหนึ่งที่เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านร้องได้อย่างแน่นอน เพลงพรุ่งนี้ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ พรุ่งนี้ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนในวันนี้ พรุ่งนี้แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง พระวจนะของพระองค์คือตะเกียงสองเท้าและแสงสว่างบนเส้นทางของคุณ อย่ากลัวแต่ให้พระเยซูส่องสว่างในชีวิตของคุณ และนำทางคุณในทุกสถานการณ์ คุณคือการอัศจรรย์